กราบขอบพระคุณนะคะ ยอด 1,000 คะแนนนะคะ ของคุณแม่นะคะ เปรมณพิชนะคะ คุณแม่จ๋าแล้วก็ยอด 200 คะแนนของคุณแม่นพรัตน์นะคะเดี๋ยวจัดป้อนให้กับคุณตานะคะ ขอบพระคุณนะคะ100นะคะ200นะคะ300ค่ะ400นะคะ500ค่ะ600นะคะ700ค่ะ800นะคะ900ค่ะ1,000นะคะ แถม2นะคะคุณแม่ แล้วก็ยอดของคุณแม่นพรัตน์นะคะ200คะแนนนะคะ100นะคะ200ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ยอดของคุณแม่นะคะ เปรมณพิชนะคะ แล้วก็คุณแม่นพรัตน์นะคะ คุณแม่จ๋าขออนุญาตจัดป้อนรวมนะคะ ทั้งสองท่านเลยนะคะ คุณตาก็ได้ทานแล้วนะคะ ขอให้คุณแม่นะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอายุมั่นขวัญยืนนะคะ หน้าที่การงานการเงินนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังดังมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงนะคะ คุณแม่จ๋าสาธุบุญด้วยนะคะ ที่ร่วมเมตตานะคะ ป้อนผลไม้ให้กับคุณตาพายแก้วนะคะ เพื่อสมทบนะคะ โครงเหล็กโครงหลังคาบ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณตาได้ทานแล้วนะคะ ขอบพระคุณที่ร่วมสมทบนะคะ โครงเหล็กโครงหลังคาบ้านให้กับคุณตานะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ทั้งสองท่านด้วยนะคะ แม่จ๋านะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอายุมั่นขวัญยืนค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณตาได้ทานเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็อิ่มเลยนะคะ ยอดจากของคุณแม่นะคะ เปรมณพิชนะคะ แล้วก็ยอดของคุณแม่นพรัตน์นะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุบุญค่ะนะคะ ทานอร่อยอร่อยใหญ่เลยโอ้ อร่อยไหมคะคุณตา อร่อยใหญ่เลยนะคะ เนี่ยดูเสียงเคี้ยว แน่ เป่าด้วยนะคะ แมลง แมลง เป่าด้วยอร่อยอร่อยใหญ่เลย อร่อยไหมคะนะคะ กลางวันก็นะคะ แดดร้อนนะคะ กลางคืนก็ฝนตกนะคะ ไม่ได้มาเปิดไลฟ์ให้กับคุณตานะคะ 3-4 วันแล้วนะคะ คุณแม่จ๋าเนื่องจากก็ไม่สบายนะคะกราบขอบพระคุณความรักความห่วงใยนะคะ จากทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ฝากแวะเมตตานะคะ สมทบคะแนนนะคะ โครงเหล็กโครงหลังคาให้กับคุณตาด้วยนะคะ ทุกๆท่านจ๋านะคะ ก็เดี๋ยวให้คุณตานะคะ ได้พักผ่อนนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่เปรมณพิชญ์นะคะ แล้วก็ คุณแม่นะคะนพรัตน์นะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ คุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่ห่วงใยคุณตาพลายแก้วนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ทุกๆท่านจ๋าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงนะคะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ หน้าที่การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกความรักความห่วงใยนะคะ จากทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวให้คุณตาได้พักผ่อนเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ไปแล้วนะคะ คุณตานะคะ ทานให้อร่อยนะ ไปแล้วนะ ทานให้อิ่มนะคะ จะได้พักผ่อนนะคะ อร่อยใหญ่เลยเน่ดูทำ โอ้ยเสียงเคี้ยวอร่อยมาก